โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ อยู่กับ Yamaha วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนี้ คลิปนี้เป็นการ ไล่สายไฟ ส่วนหนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นการแปลงประกับแต่ง ใส่กับ วี อาร์ นะครับ ประกับแต่ง ทั่วๆไปที่มีขายตามร้านอะไหล่แต่งหรือในแอปซื้อขายออนไลน์ทั่วไปนะครับ ก็วันนี้จะมา แนะนำประกับแต่งด้วยแล้วก็มา แนะนำการไล่สายไฟของ Yamaha วี อาร์ นะครับ หรือรุ่น อื่นๆ ที่เป็น Yamaha นะครับ ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าผม ไม่ค่อยได้มีโอกาสไล่สายไฟ Yamaha เท่าไหร่นะครับ นี่เป็น อ่า เรียกว่าเป็น ครั้งแรกก็ว่าได้นะครับสำหรับการไล่สายไฟ Yamaha เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะไล่ Honda นะครับ ซึ่ง Honda ผมจะจำทุกเส้นได้ขึ้นใจแล้ว แต่ว่า Yamaha เนี่ยต้องมางมหาสีอยู่นะครับ แต่ก็ วันนี้เป็น การไล่ประกับนะครับ สายประกับ นะครับ สายสวิตช์อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือก่อนอื่นเลยผมต้องแนะนำประกับ ประกับแต่งก่อนนะครับ อันนี้เป็นประกับแต่ง Lazada นี่นะครับ ประกับแต่ง Lazada Shopping นะครับ ซื้อ ซื้อได้ที่ Shopping หรือ Lazada หรือร้านอะไรแต่งทั่วไปครับ เป็น เป็นประกับแต่งแบบนี้นะครับ ก็คือ อย่างแรกเลยคือมันสวยนะครับ มันสวยแล้วก็ งานดีด้วยนะครับ วัสดุ และที่ เซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับ สี สีของสายนะครับ สีของสายคือมันเป็น สี ที่ใกล้เคียงสีของ Yamaha มากนะครับ ก็คือเป็นประกับที่ ทำสายออกมาได้ใกล้เคียงกับ สีของประกับ Yamaha มากนะครับ ก็คือสีทุกเส้นเนี่ย คือต้องบอกว่าประกับ ประกับอันนี้เนี่ย ทุกเส้นเนี่ย สีเนี่ยตรง ตรงหมดนะครับ ตรงกับ Yamaha หมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวแต่ ต่ำสูงอะไรพวกนี้นะครับ คือตรงหมดเลย อันนี้คือ เป็น เป็น เป็นเรื่องที่ดีของประกับตัวนี้นะครับ ก็คือทีนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้ไล่ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า แค่แกะประกับออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูข้างในว่ามันสีมีสีอะไรบ้างนะครับ แค่นั้นเอง ดูว่ามีสีอะไรบ้าง แล้วก็แกะของเก่าดูนะครับ ประกับเดิมติดรถ วี อาร์ นะครับ จากนั้นก็แค่ ทำการตัดต่อ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมได้ตัดต่อไปแล้ว นะครับ เกือบที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่สายไฟ สายไฟหน้านะครับ ก็คือสาย สายหน้าที่เป็น ไฟหน้าจะเหลือเหลืองแดงนะครับ เหลืองแดงน้ำเงิน นะครับ แล้วก็สีเหลืองที่ยังเหลือไว้ลอยๆอยู่ เพราะว่า อ่า ต้องรอติดเครื่องก่อนนะครับ รอติดเครื่องแล้วก็ต่อกับ ต่อกับไฟหน้าตอนที่เครื่องสตาร์ทติดอยู่นะครับ เพื่อจะไล่ไฟต่ำไฟสูงอีกทีนึงนะครับ การไล่ประกับก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้คือต่อตามสีเลยนะ ต่อตามสีของ Yamaha เอ่อ ต่อตามสีของประกับเดิมเลยนะครับ เพราะว่า ทีแรกเนี่ยผมกะว่าจะมานั่งไล่ แต่ว่าพอแกะ แกะออกมาแล้วมันเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าสีมันตรงกับประกับเดิมทุกเส้นเลยนะครับ ก็คือก็เลยได้ อ่า ได้ ได้แค่ตัดแล้วก็ต่อแค่นั้นเอง ไม่ได้แปลงอะไรเลยนะครับ สีตรงเลย นี่ครับ ความพิเศษของประกับตัวนี้นะครับ นี่นะ หน้าตา มีขาย ผมเห็นขายอยู่ใน Shopee Lazada เยอะมากนะ ก็มีหลายละ มีหลายร้านนะครับที่เขาขาย ก็ไปเลือกซื้อได้นะครับ ไล่ก็ไม่ยากก็อย่างที่บอก ความ ความพิเศษของมันคือมัน สีสายไฟเนี่ยตรง ตรงกับ อ่า Yamaha หมดเลยนะ น้ำตาลขาว น้ำตาลเข้ม ดำ เขียวเข้ม เขียวอ่อน เหลือง ฟ้า อะไรพวกนี้ คือ คือตรงเลย ตรงกับสีของ Yamaha เลยนะครับ ต่อง่ายนะครับ ตัดต่อง่าย ไม่ต้องแปลงอะไรให้ยุ่งยาก ไม่ต้องสลับสายให้ยุ่งยากนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ นะครับ เป็นประกับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น วี อาร์ ของผมก็ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทำสีเสร็จหมดแล้วนะ ทำสีเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ กำลังเดินสายไฟ ไล่แปลงประกับอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ไล่เช็คไฟต่างๆนะครับ ว่าไฟออกครบทุกจุดไหม เพราะว่ารถมา รถมาในสภาพที่ เก่าแล้วก็โทรมครับ ก็เลยต้องมาเช็คสายไฟกันใหม่ นะครับ แต่คลิปนี้ก็เป็นการแปลงประกับแล้วก็ไล่สายไฟ สวิตช์ต่างๆ ประมาณนี้ อันนี้ก็ เป็นประกับที่ผมใช้นะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ใน Lazada หรือ Shopee นะครับ ดีมากเลย เพราะว่ามันสีมันตรงเลยนะครับ สีมันตรงไม่ต้องแปลงยุ่งยากนะ ประมาณนี้ รถผมก็ตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ ประกอบไล่สายไฟก็เดี๋ยว ยกเครื่องขึ้นก็สตาร์ทขี่ได้แล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับการแปลงประกับไล่สายเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ Yamaha วี อาร์ ของผมนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ